ทางเลยเลย หลงทางกันนะทุกคนนะ แม่นอยู่ว่าทางลง อืม มันอยู่บ่ เบิ่งทุกคน โอ้ย มีมารจ้ะทุกคนเลย มันกินแต่กล้วย นี่ กินกล้วยบ่เออหลันเลย ลันมีถือทุกคนเลย น่ะ ดักนี่ก็ลัน ลันแต่มีถือหนู เด็กเปิดกล้วยมันกินหมดเลย โอ้ ไปเชียววะ ลันแต่มีถือ จนไปทั้งเลย ไปพยายามดังไหมสองดังนี่ลูด ลูดทั้งสองเลย มาเบิ่งยางนี้ต่อนะทุกคน จะเป็นได้เลยแล้วดังนี้ก็ได้ ไป โอ้ย บ่ถือ เอาเอากล้วยไปกินฟรีๆทุกคนเอ้ย นี่กล้วยสุกถ้าใส่กล้วยมันสุกเกิน มันดึงแล้วมันวีรันครับ โอ้ กินแต่กล้วยทุกคนนะ ประมาณไปเลยแต่มื้อนี้ อันนี้ กล้วยไปกินได้ชื่อ โอ้มันดันเขาเจอหนูทะละฉลาดเลยนี่ นี่มันชุกเข้ามาในพี่ อ๋อ ปะอยู่แต่ปลายมันพูเหล็กนี่เหล็กเกาะนี่ มันชุกเข้ามาในนี่ แล้วมันยังมีรันนะโอ้ ไปพยายามดังไหม เออทุกคน นกกระโตกหลายตัวเลยนกกระโตกบินแซ่ๆอยู่นี่นี่ โอ้ มีแต่นกกระโตกนะ หลายแฮง มันกินลูกมะทุเรียนนะ นกกระโตกมะทุเรียนใหญ่เลย ลักเจาะทุเรียนเลย หามันกลับทุกคน หลงบอลเชอร์ทุกคนนะ จักเชอร์บอลเลยเลย นี่บอกเออเชอร์อยู่นี่ โอ้ดีถือทุกคน ทางมันแปลนแต่มันมีมาบ่มื้อนี้ มีถือช้ำ บ่มานแน่ทุกคนมื้อนี้ ลูดกับสองด่าง อีกด่างหนึงก็เอากล้วยไปกินเลยสิ อืม ด่างนี้ด่างนึงทุกคน เชื่อแถวนี้นะครูอะไร โอ้ มันมันทุกคนเห็นบ่ โอ้มาแล้วตัวนึง มันตัวเดียวแล้วทุกคนเลย นี่ เห็นไหมทุกคน หนูนะ เดี๋ยวไปเยอะก่อน นี่ทุกคน ได้ตัวหนึ่งทุกคนเลยมันตัวเดียวเลย อืม เอาละทุกคนมันละตัวเดียว ยังเหลืออีกดังหนึ่งกลับเลยนี่ รอลุ้นน้ำเดียวดังนั้นว่ามันหรือมีมันนะ เบิ่งกันเลยทุกคนมันอยู่บ่ โอ้ลูดทุกคนเอ้ยดังนี้ก็ได้ ดังนี้ก็ลูด นี่ มันลูดนะ ลั่นเลยชื่อ แต่ไม่เห็นหนุ่ม มันเมาอยู่แถวนี้บ่ โอ้ ลูดไปสามด่างทุกคนเอ้ย โอเคโอเค จำนี้ทุกคนเลยมันตัวเดียว